ให้ดูนะครับว่าคันนี้นะครับมีการตรวจสอบนะครับจาก One Two Car Inspection นั่นเองนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากดูนะครับ ก็อย่าเพิ่งปิดคลิปกันนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะมีตัวการันตีตัวเนี้ยให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็มีโชว์เอกสารให้ดูเลยนะว่ามีเอกสารอะไรบ้างนะครับ ที่แถมมาให้ในรถคันนี้นั่นเองนะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับ วันนี้ก็พบกับบุ๊กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับบุ๊กจะพาทุกท่านนะครับมานำเสนอนะครับในส่วนของเจ้าตัว Mazda นะครับ CX-5 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากรู้แล้วว่าเป็นตัวสีอะไรเป็นรุ่นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ พามาดูนะครับ ในส่วนของเจ้าตัว Mazda CX-5 คันนี้นั่นเองนะครับ จะเป็นตัวหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า
ไฟสูงไม่กวนผู้อื่นด้วยระบบไฟหน้า LED อัจฉริยะ
LED นะครับ แล้วก็เป็น Headlight แบบนี้นั่นเองนะครับ จะเป็นไฟทรงสปอร์ตนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าลายพิเศษแบบนี้นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับตัวเรดาร์นะครับ
ขับสบายด้วยระบบชะลอความเร็วอัตโนมัติ
ที่มีอยู่ใต้โลโก้นี้นั่นเองนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ จะมี 1 2 3 นะครับ 4 จุดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Mazda CX-5 คันนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กของเขานะครับ จะเป็นรมดำนะครับ ตัดกับขอบเงินด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้เรียกได้ว่าเพิ่มความสปอร์ตไปในตัวเลยนะครับ อันนี้เป็นล้อแม็กขอบ 19 เลย เดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่คือสภาพเดิมๆเลยทีเดียว เดี๋ยวพาดูโดยรอบกันก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัว Mazda CX-5 คันนี้นั่นเอง คันนี้นะครับ สภาพคือเดิมๆเลยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ มี 4 จุดนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มไฮคูมาเลยนะครับ เนี่ยดูโดยรอบๆไปก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น Skyactiv นะครับ เทคโนโลยีของทาง Mazda นั่นเองนะครับ นี่ให้ดูนะครับว่าคันนี้นะครับมีการตรวจสอบนะครับ จาก One Two Car Inspection นั่นเองนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากดูนะครับ ก็อย่าเพิ่งปิดคลิปกันนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ ผมจะมีตัวการันตีตัวเนี้ยให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็มีโชว์เอกสารให้ดูเลยนะว่ามีเอกสารอะไรบ้างนะครับ ที่แถมมาให้ในรถคันนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับสำหรับเจ้าตัว Mazda คันนี้นั่นเองนะครับ ตัว Mazda คันนี้นะครับกุญแจของเขานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเราออกมาก่อนนะ อยู่ในรถ กุญแจของเขานะครับ เป็นกุญแจทรงแบบนี้เลย เหมือนทรงไฟแช็กเลยนะ เป็น keyless ทรงแบบนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวล็อกรถนะครับปลดล็อกนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวเปิดฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะครับกุญแจก็เป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ตัวกุญแจนะครับ เวลาเราจะปลดล็อกรถนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ หรือล็อกรถนะครับ ก็กดบริเวณตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็สามารถขึ้นรถได้เลย เรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างตัวรถกันก่อนนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ จะบุไปด้วยหนังนะครับ ตัดกับตัวโครเมียม นะครับ สีเงินนะครับ แล้วก็ตัดกับตัว piano black นะครับ กระจก นะครับ ด้านข้างนะจะเป็น power window เฉพาะคนขับนะครับ ปรับพับเก็บไฟฟ้าครับ กระจก คือหมุนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพับกระจกกลับครับถ้าหมุนกลับไปนะครับ ก็จะเป็นเปิดกระจกกลับมานั่นเองนะครับ อันนี้จะถ้าเกิดใครไม่สังเกตดีๆ ก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้นะ ต้องหมุนหมุนกลับนะครับ คือถ้าเป็นแบรนด์อื่นอ่ะเขาจะเป็นปุ่มกดใช่ป่ะ แต่เนี้ยคือเป็นหมุนกลับมา กระจกถึงพับกลับนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้อย่างนะที่ ต้องเรียนรู้กันนิดนึงนะครับ ส่วนสภาพเบาะกันครับ สภาพเบาะภายในนะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้ายสีน้ำตาลนะครับ คนขับนะครับเบาะนะครับจะสามารถ Memory Seat นะครับ ได้ 2 จุดนั่นเองนะครับ การ Memory Seat ตรงนี้ดียังไงครับ Memory Seat ตรงนี้นะครับ สามารถ สมมุตินะครับ ถ้าเกิดผมขับอยู่ประจำผมก็แค่กด1นะครับ ตัวเบาะก็ปรับให้กลับมาตามสรีระที่ผมต้องการเลยหรือกด2ครับเผื่อเป็นแบบน้องสาวผมอาจจะตัวเล็กหน่อย ตัวเบาะก็จะปรับมาให้กระชับขึ้น อันนี้ก็เราก็สามารถเซตได้เลยนะครับ ตามความต้องการของเรานั่นเอง เครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียง Bose นะครับ เพิ่มความสุนทรีในการขับขี่เลยกับเสียงเพลงในรถนั่นเองนะครับ นี่ตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของ ระบบ i stop นะครับ แล้วก็ตัวเตือนออกนอกเส้นทางนะครับ แล้วก็มีในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะ มาดูภายในกันครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์กันก่อนเลยนะ ขึ้นมาบนรถแล้ว คันนี้นะครับวิ่งมาอยู่ 50,000นะครับ 1,342 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ เป็นไมล์ดิจิตอลนะตรงเนี้ย นะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอนาล็อกนะครับ แสดงผลแบบ real time เท่ๆกันเลย แล้วก็จะมี head ตัวยิงจอนะครับ สะท้อนกระจกตรงนี้นะครับ
ไม่เหมือนใคร ด้วยจอแสดงข้อมูลบนกระจก
เวลากลางคืนจะเห็นนิดนึงนะ แต่อันเนี้ยมองไม่เห็นนะ อันนี้เนี่ยเห็นยัง นะ จะเป็นตัวเลขวิ่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวจอนะครับ เป็นจอ touch screen ด้วยนะครับ มีในส่วนของตัว Navigator นะครับ สามารถ รองรับภาษาไทยได้ด้วย มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับกล้องถอยหลังตรงเนี้ย เวลาเลี้ยวแล้วเส้นจะไม่เลี้ยวตามนะครับ ก็มีแค่เส้นบอกระยะทางให้เห็นเฉยๆนะครับ มีในส่วนของตัว Push Start ครับCD นะครับ สามารถใส่ได้ตรงนี้นะ แอบแบบแอบเนียนนะแทบคือถ้าเกิดไม่มีคำว่า DVD ตรงนี้ก็คือมองไม่เห็นเลยนะ นึกว่าแบบเป็นช่องลมอะไรหรือเปล่านี่คือช่อง สามารถใส่เครื่องเสียงได้นะครับ แล้วก็รองรับ DVD ด้วยนั่นเองนะครับแอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ สามารถแยกโซนได้ซ้ายขวานะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัย ผมลืมบอกไปเลยพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นั่นเองนะครับ ทางด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของตัวควบคุม มัลติมีเดียนะครับ ทางด้านขวานะครับ จะเป็นในส่วนของตัวควบคุม cruise control นั่นเองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเรดาร์ตัวบอกระยะทางนะครับ ด้านหน้านะ สามารถปรับโหมดได้นะครับ ในส่วนของบริเวณตรงกลางกันบ้าง บริเวณตรงกลางนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวที่ใส่เหรียญนะครับ หรือจริงๆจริงๆก็ใส่โทรศัพท์ได้นะ เดี๋ยวขอลองใส่โทรศัพท์ดู แป๊บนึงนะครับสองเครื่องเลยนะ หนึ่งอ่ะ
สามารถใส่ได้เลยนะครับนี่ตรงนี้เต็มเต็มอุ้ยอ้อนอนลงไปได้เลย เป็นตัวที่ชาร์จไร้สายปะนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะต้องแบบเอาของ iPhone เพราะเคสมันบางกว่า โอเคไม่มีตัวชาร์จไร้สายนะครับ ดูบริเวณตรงกลางกันต่อนะครับ บริเวณตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะครับ จะตกแต่งเป็นลาย piano black นะครับ จะแบบ คือแตะแล้วอาจจะแบบเลอะนิ้วมือนิดนึงนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวโหมดการขับขี่นะครับ สามารถกดได้นะครับ ในส่วนของโหมดสปอร์ตนะครับ นี่ก็สามารถกดเลือกได้เลยนะครับ ถ้าอยากให้โหมดสปอร์ตใช่ไหมครับ ก็ดันขึ้นครับ ตัวสัญลักษณ์หน้าจอก็จะขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราดันลงตัวสปอร์ตก็จะหายนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว control นะครับ เวลา control จอกลางนะครับ ก็สามารถกด control ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็แบบเป็นความ real อย่างหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัว CX-5 คันนี้นั่นเองนะครับ สามารถวางแก้วได้2แก้วตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีในส่วนของตัวเก็บของครับ สามารถเก็บได้เยอะพอสมควรทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะสำหรับเจ้าตัว Mazda CX-5 คันนี้นั่นเองนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวโครเมียมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวลายไม้นะครับ ตัดกับความเป็นหนัง แล้วก็มีในส่วนของตัว piano black ด้วย คือเขาจะมีความลงตัวแล้วก็สปอร์ตนิดนึงนะครับหรูหราสปอร์ตนะครับ แอบลงตัวนิดนึงนะครับ ลายไม้โครเมียม piano black แล้วก็หนัง แล้วก็ตัดด้วยตะเข็บสีน้ำตาล โอ้โห แบบเป็นอะไรที่ลงตัวมากนะสำหรับ CX-5 คันนี้นั่นเอง CX-5 คันนี้นะครับ พอได้มาดูบริเวณด้านหลังแล้วนะ สภาพเบาะก็คือยังกว้างพอสมควร กันทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ช่วงแถว2ตรงเนี้ยเขาจะมีความเว้าลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้แบบเวลานั่งแล้วอ่ะ จะได้ไม่รู้สึกอึดอัดเพราะมันมีตัวที่คั่นกลางตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับ มีในส่วนของตัวที่ เท้าแขนนะครับ แล้วก็สามารถวางแก้วได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถวางของได้ อ๋อ มีช่อง USB ให้ด้วย นี่ ขออนุญาตขึ้นรถก่อน มีช่อง USB นะครับ มาให้ด้วยนะครับ
เบาะหลังฟังก์ชันครบและ USB 2 ช่อง
นี่ 2.2.1A สามารถเสียบได้เลยเป็น Type A นะครับ เฮ้ยก็ดีอย่างหนึ่งนะ ปกติแล้วแบบ จริง ๆ แล้วอ่ะ คือถ้าเกิดเราชาร์จไว้ในนี้ใช่ป่ะ ก็เอาโทรศัพท์อ่ะ วางไว้ในนี้ได้เลยนะ สะดวกสบายอย่างหนึ่งนะ ไม่ต้องแบบ มาวางหน้าตักหรือว่าวางบริเวณอื่นนะ ให้แบบสายมันรุงรังนั่นเองนะครับ ดูสภาพกันก่อนนะ มีในส่วนของตัวแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสเปคพื้นที่นะ ผมให้ดูสเปคพื้นที่นะครับ ในส่วนของตัว headroom นะครับ เยอะนะเหลือพื้นที่เยอะเลยแล้วก็แบบพอนั่งปึ้งอ่ะก็แบบเฮ้ยสบายอ่ะรู้สึกว่าตัวเบาะโอบรับดีนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว legroom นะครับบริเวณขานะก็มีพื้นที่ space เหลือเยอะเลยนะครับและในตำแหน่งของกระจกอ่ะ กว้างมาก กว้างแล้วมันพอดีกับ ช่วงบริเวณที่เรานั่งพอดีครับจะได้แบบไม่รู้สึกเราต้องแบบชะเง้อเกินหรือว่าแบบ อึดอัดเกินนะครับอันนี้พื้นที่กระจกแบบวาง layout ได้ดีมากเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Mazda CX-5 คันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อครับเดี๋ยวเราไปด้านหลังกัน ด้านหลังของเขานะครับก็จะเป็นในส่วนของประตูไฟฟ้านะครับแล้วก็เสาอากาศลืมบอกเลยเป็น เสาอากาศขี้ปลาฉลามนะครับ ด้านหลังเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะนี่ นะครับมีในส่วนของตัวยางอะไหล่มาให้นะครับครบนะครับอุปกรณ์ครบนะ ให้ดูกันเลยอันนี้ก็จะมีในส่วนของตัวม่านบังสายตาด้วยนะครับอันนี้ม่านบังสายตาคือแปลกนิดนึงนะอันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นปกติแล้วอะเวลาเราดึงออกมามันจะมีตัวเกี่ยวตรงนี้ใช่ป่ะแต่รุ่นเนี้ยคือไปเกี่ยวบริเวณตรงนี้ครับ นี่ คือแบบเนี้ย ขออนุญาตนิดนึงนะ ขออนุญาตเกี่ยวก่อนนะครับ นี่ผมเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นการบังสายตาอย่างหนึ่งนะโดยที่ไม่ต้องเสียสเปซพื้นที่ตรงนี้พอมันปิดประตูลงมาปุ๊บอะตัวม่านอะก็จะดูดกลับไปเหมือนเดิมนั่นเองนะครับเพิ่งเคยเห็น แบบนี้นะครับปกติแล้วผมเคยเห็นเวลาดึงมาแล้วมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับเวลาเราอยากจะพับเก็บของแบบเหมือนเรามีของแบบที่วัตถุยาวจริงๆนะจะได้แบบเปิดท้ายฝาท้ายทีเดียวนะครับไม่ต้องไปเปิดประตูข้างอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ นี่พับเบาะนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเดินพับข้างหน้าอีกนะครับ แล้วก็มีพื้นที่สเปซแบบเพิ่มแบบเยอะมากสามารถไปนอนได้เลยนะเนี่ยเพราะมันพับแล้วลาบไปเลยครับแล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับกดลงได้เลย นี่เห็นไหมตัวม่านก็จะแบบ เป็นตัวบัง สายตานะครับไม่ให้เห็นนะตรงเนี้ยจริงๆอ่ะกระจกอ่ะก็มองไม่เห็นอยู่แล้วนะถ้าเกิดเราไม่ได้เอาหน้าไปส่องอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับในส่วนของตัวซีลยางตัวรถกันบ้างนะขออนุญาตแกะนิดนึงนะครับนี่ ให้ดูกันเลยนะครับสภาพตัวเม็ดอาร์ตนะครับ ของตัวรถนะครับนี่ เราให้ดูกันแบบช้าๆอย่างนี้กันเลยนะ ประตูต่อไปนะครับ นี่ แกะกันให้ดูเลยนะ นี่แกะกันให้ดูเลย จะได้แบบว่าเห็นกันจะๆเลยนะครับ ว่าสภาพรถแบบ สวยจริง ๆ นะ แล้วก็มีการรับประกันจากทาง One Two Car Inspection แล้วด้วยนะครับ อันนี้เปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ ให้ดูตัวน็อตนะครับ ดู ตัวน็อตนี่เห็นไหมเดี๋ยวขออนุญาตซูมก่อน น็อตนะครับ ไม่มีแบบว่ารอยไขกันเลยนะ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้อีก นะครับนี่ เห็นไหมตัวแต้มเขายังอยู่เลยเนี่ย อันเนี้ยคือแต้มจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์ตตรงนี้นะ ยังเป็นสภาพเดิมๆครับ ให้ดูฝั่งนี้ก่อน นี่สภาพเดิมๆนะ ไม่มีผ่านอะไรมาทั้งนั้นนะครับ มาดูประตูต่อไปครับ นี่คือเปิดให้ดูแบบทีละประตูเลยนะ จะได้แบบว่าเห็นกันจะๆเลยนะครับ นี่ สภาพเม็ดอาร์ตครับ นี่ คือให้เห็นกันเลยนะครับ เรายืนยันจริงๆนะว่ารถสภาพสวยจริง ๆ นะครับสำหรับ Mazda CX-5 คันนี้นั่นเองนะ จริง ๆ แล้วถ้าผมมีตังค์ผมก็อยากซื้อนะ <laughs> แต่คือผมดันไปซื้อ มอเตอร์ไซค์มาแล้ว และเพิ่งผ่อนไป2 เดือนเอง นะครับ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะ ปึ๊บ นี่เครื่องครับดูเห็นไหมตัวซีน่ะไอตัวที่เป็นเขาปากกาแต้มไว้อะยังอยู่ครบเลย ดูสิ นี่ดู สภาพห้องเครื่องครับ เดิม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 ๆครับ นี่ดูเห็นไหม ตัวแบบ ซีนะครับ ยังอยู่เลยนะครับ แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่เป๊ะนะครับสติกเกอร์มอกก็ยังมีครบอยู่นะครับสำหรับ Mazda CX-5 คันนี้ ดูห้องเครื่องก่อนนะ สภาพแบบว่า บอกไว้เลยว่าดีมากคันนี้
โอเคครับสำหรับเจ้าตัว CX-5 คันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัว book เล่มมาให้ด้วยนะครับในส่วนของตัว book เล่มตัวนี้นะครับก็มาดูกันเลยนะว่ามีอะไรกันบ้างนะนี่มีในส่วนของตัวกุญแจสำรองมาให้ด้วยนะครับนี่มี1ดอกนะครับ นี่เป็นรีโมทนะ1ดอกนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว สมุดรับประกันนะครับอันนี้ก็สามารถเข้าต่อได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Mazda CX-5 ตัวนี้นั่นเองนะครับเอกสารก็มีเท่านี้ครับผม
ครับทางเว็บไซต์ของ One2Car นะครับได้มีการตรวจ inspection นั่นเองนะครับโดยการที่เลื่อนลงมาครับแล้วก็กดแสดงทางด้านขวานะครับ นี่ รายงานตัวรถครับเราสามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับเป็นแบบฉบับเต็มเลยนะครับ เขาก็จะมีในส่วนของตัว list รายการขึ้นมาให้ดูนะครับว่า นี่เลย นะครับเป็นรถคันนี้ถูกต้องนะครับทะเบียนคันนี้นะครับถูกต้องเลยนะครับโชว์รูมรถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับแล้วก็หมายเลขรถนะครับ8กไก่ดเด็ก1943นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือถูกต้องแล้วนะครับเขาก็จะมี checklist นะครับสภาพตัวรถนะครับ ในส่วนของตัวเล่มทะเบียนนะครับเลขตัวถังครับแล้วก็เลขไมล์ครับ และนี่ก็จะเป็น list นะครับของการตรวจสภาพตัวรถนะครับของ One Two Car Inspection นั่นเองนะครับ ผมให้เลื่อนให้ดูเลยนะครับ ให้เห็นกันเลยนะครับนี่คือแบบว่ามีข้อมูลตรวจสอบแบบเป๊ะๆยืนยันเลยนะครับว่าสภาพรถคือสวยจริงๆนะครับสำหรับ CX-5 คันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับเขาก็จะมีคนเซ็นกำกับนะครับว่าใครเป็นคนตรวจสภาพรถนั่นเองนะครับทั้งหมด19หน้า ใน One Two Car Inspection นี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีลิงก์นะครับทิ้งไว้ให้นะครับให้ทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับในส่วนของ Facebook นะครับผมอาจจะทิ้งไว้ใน status นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว YouTube นะครับผมอาจจะทิ้งใน description นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยครับ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Mazda CX-5 คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะมาที่โชว์รูมของเรานะครับก็สามารถมาที่โชว์รูมของเราได้เลยครับโชว์รูมของเรานะครับเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา 8:30 น.ถึง 17:30 น.นั่นเองนะครับหรือใครนะครับที่ไม่สะดวกจะมาที่โชว์รูมนะครับทางโชว์รูมของเรานะครับก็มีบริการในส่วนของ ไลฟ์วิดีโอสดนะครับสำหรับใครที่อยากจะเห็นตัวเป็นๆนะครับแบบว่าอยู่บ้านเฉยๆนะครับก็สามารถ add ไลน์มาได้นะครับตามที่อยู่ตรงนี้นะครับ add มานะครับเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยบริการนะครับวิดีโอคอลให้ท่านนะครับท่านจะได้เห็นทุกจุดแบบสดๆเลยนะครับแค่นั่งอยู่ที่บ้านนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่2ครับเราจะมีบริการในส่วนของเซ็นไฟแนนซ์นะครับถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อย่างที่3ครับมีบริการ Delivery นะครับส่งตรงถึงหน้าบ้านกันทีเดียวเรียกได้ว่าเหมือนช้อปปิ้งซื้อของออนไลน์กันเลยทีเดียวนะครับซื้อรถเดี๋ยวนี้ ก็มีความปลอดภัยอย่างหนึ่งนะครับไม่ต้องออกมาเผชิญฝุ่นนะครับไม่ต้องออกมาเผชิญโควิดนะครับแล้วก็ไม่ต้องออกมาเผชิญรถติดด้วยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะใช้บริการกับทางรถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของช่องทาง Facebook นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด See First นะครับแล้วก็ในส่วนของช่องทาง YouTube นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้บุ๊กแล้วก็ทางรถบ้านคุณฉัตรชัยขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ